วิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตีแตกแตกไฟ วับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องอย่างตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนและจะขมับลงตีนมันแล้วยืนมองบนเงยหน้าสู้แสงแสง
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาส่งงานนะครับให้ลูกค้าจังหวัดสตูลนะครับผมตัวนี้ตัวรากหญ้านะครับเป็นตัวเริ่มต้นของทางร้านนะแต่ว่าก็เป็นงานโมแท้ๆจากทางร้านนะครับผมตัวนี้ขายดีสุดเลยนะครับตอนนี้วันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับผมหมดเกลี้ยงเลยนะครับผมขาดตลาดแล้วนะครับเดี๋ยวน่าจะเจอกันประมาณหลังสงกรานต์อีกทีหนึ่งนะครับผมขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ออเดอร์เข้ามานะครับผมจะใส่หูฟังนิดนึงนะครับลองฟังเสียงดู
โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง โคตร ซิ่ง
You are listening to D J J R in the mix.
โคตร วิ่งโคตร ซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตีแตกแตกไฟตึบวับวูบวับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องอย่างตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนและจะขมับลงตีนมาแล้วยืนมองบนเงยหน้าสู้แสงแสงเจอแดดดูเป็นแกงแกงมีตัวเปิดตัวแทงแทงเต็มกระเป๋าเลยแบงแบงเปิดเพลงนี้แบบแดนแดนตีกันลงอย่างแรงแรงเธอจะรู้พรุ่งนี้แรงหัวดำน้ำเป็นไฟแดงเจ็ดแค่แดงโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตีแตกแตกไฟตึบวับวูบวับ
นะครับเร่งนิดเดียวนะครับผมตัวนี้เกณฑ์มันขยายเยอะนะครับก็เดี๋ยวลูกค้าท่านไหนสนใจเดี๋ยวหลังสงกรานต์เราเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับรุ่นนี้นะแต่รุ่นท็อปลงท็อปรุ่น ดี เจ็ดเจ็ด อะไรเนี่ยของยังมีพร้อมส่งตลอดนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ